Cayenne กับ Cadillac นะครับเป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่อยากจะเปลี่ยนอัปเกรดเบรกสักชุดหนึ่งแล้วก็มีคำถามว่าเลือกไม่ถูกนะครับว่าจะเลือกแบบตัวไหนดีนะครับ เพราะด้วยราคาเนี่ยมันต่างกันไม่มากนะครับอ่ะวันนี้ก็คือจะพามาเจาะลึกนะครับว่า Cayenne เนี่ยกับตัว Cadillac เนี่ยมันต่างอะไรกันบ้างนะครับมีจุดไหนที่แบบว่าจะทำให้เรารู้สึกว่ามันควรจะเสียเงินเพิ่ม หรือจะเอาแค่ตัว Cayenne พอนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พามาชมครับอันดับแรกผมจะพูดถึงตัวแบรนด์ก่อนนะครับ อันนี้แบรนด์เนี่ยส่วนมากลูกค้าเนี่ยจะเลือกเป็น Brembo นะครับ เพราะว่าชื่อแบรนด์เนี่ยมันมีมานานมากแล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบระดับโลกนะครับ ตัวแบรนด์เนี้ยผลิตให้กับรถยนต์ตั้งแต่มอไซค์นะครับไปยันถึงซุปเปอร์คาร์นะครับ ก็ได้รับความไว้วางใจเนี่ยคือแบรนด์ Brembo เนี่ยเรื่องชื่อเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่ลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยสอบถามผมเข้ามาครับไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะผมจะเลือกยังไงให้มันแบบ ให้มันคุ้มให้มันตอบโจทย์กันการใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับอันดับแรกผมจะพูดถึง Cayenne ก่อนครับ Cayenne เนี่ยมันจะติดอยู่ในรถพอร์ชนะครับก็จะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ที่จะบอกว่าเป็นรถที่ขายดีนะครับ มีรถผลิตออกมาเนี่ยหลายแสนคันเลยดีกว่านะครับทั้งเมืองไทยยุโรปเองอเมริกาเนี่ยก็ใช้รถ Porsche Cayenne นะฮะทีนี้นะครับเราเนี่ยเอาเบรกมาเนี่ยครับก็คือจะเอามาเป็นปั๊มแบบนี้ อันนี้เขาเรียกปั๊มเบรกครับรูปร่างหน้าตาก่อนที่มันจะมาเป็นแบบมาเสร็จสวยแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีขา มีตัวยึดอะไรที่มันต่างกันนะครับ มาถึงมือคนไทยนะครับ ก็เอามาดัดแปลงนะครับ คืออาจจะไป milling ปาดออกให้มันเข้ากับตัวสรีระของรถในแต่ละรุ่นนั้นๆนะครับ อันนี้คือพูดถึงการ custom นะครับ เบรกเราเป็นของแท้นะครับ แต่เป็นมือสองเอามาทำสีนะครับ สิ่งที่จะแตกต่างระหว่าง Cadillac กับ Cayenne ครับ คือรูปทรงนะครับ อันนี้คือ Cayenne สีแดงเนี่ยเป็น Cayenne นะครับ มีทำได้หลายสีนะครับ เลือกสีได้นะครับ แต่ส่วนที่จะแตกต่างเลยคือรูปทรงนะครับ รูปทรงของ Cayenne เนี่ยจะเป็นเหมือนลูกสูบมีรอยลูกสูบสามลูกนะครับ แล้วก็จะตัดด้วยขาด้านล่าง รูปทรงเนี่ยอาจจะดูบึกบึนนะครับ ดูแข็งแรงนะครับ ส่วน Cadillac นะครับก็จะดูโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูใหม่ขึ้นนะครับลักษณะของลูกสูบขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีความเพรียว มีความบาง ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่านะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยเป็น Brembo เหมือนกันแต่แค่ต่างรุ่นนะครับ Cadillac เนี่ยจะอยู่ในรถพวกก็ Cadillac เลย Cadillac ซี ที เอส วี นะครับ ก็ใครไม่รู้ก็ไปลอง search ดูนะครับ รถเนี่ยก็มีแพร่หลายแต่จะน้อยกว่า Cayenne นะครับ เพราะว่า ซี ที เอส วี เนี่ยตัวรถจะน้อยกว่านะครับ แต่รูปทรงปั๊มเนี่ยสวยกว่า ถ้าเกิดบางคนมองนะครับอ่ะอย่างผมเนี่ยขาย ซี ที เอส วี เนี่ยจะสมมติว่าจะใส่ใน Alphard ใส่ใน Fortuner อย่างเงี้ยก็มีนะครับ แต่ขายดีกว่าคือจะเป็น Cayenne ครับหลักเลยนะครับ ราคานะครับ อย่างคู่หน้าของ Cayenne เนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยจะเป็นจาน สามร้อยมิลลิเมตรนะครับคู่กับจานครับก็จะเป็นอุปกรณ์ครบนะครับหมุด head type สายถักส่วน ซี ที เอส วี เนี่ยจะขายอยู่ที่คู่หน้านะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมกับจาน สามร้อยแปดสิบ มิลนะครับนี่คือความต่างราคานะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรต่างบ้างนะครับอันดับแรกนะครับลูกสูบนะครับ นี่ฮะมาดูลูกสูบลูกสูบด้านในเนี่ย จะไล่เรียงกันนะครับของ Brembo นะครับจะไล่จากเล็กกลางใหญ่ครับ ตัวใหญ่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ สี่มิลลิเมตรนะครับตัวกลางอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตร ตัวเล็กสุด ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สองฝั่งจะเท่ากันนะครับจะมีหกสูบนะครับซ้ายขวานะครับอ่ะมาดู Cadillac นะครับลูกสูบ เท่ากันนะครับห้ามิลลิเมตรตัวกลาง สามสิบมิลลิเมตรตัวใหญ่ สามสิบสี่มิลลิเมตรมีลูกสูบขนาดเท่ากันนะครับไม่ต่างนะครับลูกสูบต่างกันที่รูปทรงนะครับแล้วก็หน้าผ้าเบรกนะครับสิ่งที่ต่างอีกหน่อยนึงคือหน้าผ้าเบรก ซี ที เอส วี นะครับจะผ้าเบรกหน้ากว้างกว่านะครับ Cayenne น่าจะเล็กกว่านะครับมีความต่างคำถามต่อมานะครับอันไหนเบรกดีกว่านะครับผมตอบแบบว่าไม่ต้องวิชาการมากนะครับจากส่วนตัวนะครับที่ได้ลองติดตั้งรถในหลายๆรุ่นนะครับ feeling ในการเบรกเนี่ยไม่ค่อยต่างนะครับใกล้เคียงกัน Cadillac อาจจะเบรกดีขึ้นมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าด้วยหน้าผ้าเบรกที่มันกว้างกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองอันเนี่ย ติดตั้งเข้าไปอยู่ในรถแล้วนะครับเบรกดีขึ้นแน่นอนครับสไตล์ของ Brembo เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบว่านุ่มลึกคือไม่ได้เบรกลึกนะนุ่มลึกดูดลึกดูดแบบดูดนุ่มนวลนะครับนุ่มเท้าเบรกตึงเบรกสูงขึ้นไม่ไม่กระโชกโฮกฮากนะครับเป็น feel ของ Brembo นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคำถามแล้วกันเนาะสำหรับพี่ๆน้องๆที่ข้องใจว่าระหว่าง ซี ที เอส วี Cadillac กับ Cayenne เนี่ย ราคามันไม่หนีกันมากเนี่ยจะเลือกแบบไหนนะครับถ้างบในกระเป๋าของพี่ๆน้องๆเนี่ยไหวประมาณ หกหมื่น กว่าบาทก็แนะนำตัวนี้นะครับเพราะขนาดจานต่างๆเนี่ยเท่ากันนะครับต่างกันแค่รูปลักษณ์รูปทรงนะครับถ้างบประมาณไหวนะครับ ก็จัดเป็น Cadillac ซี ที เอส วี ไปเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นรูปทรงที่มันสวยกว่าด้วยทันสมัยกว่าแต่ส่วนตัวของผมนะครับชอบเป็น Cayenne มากกว่ามันดูแข็งแรงดูบึกบึนสำหรับรถอย่างคันนี้ Fortuner ลูกค้าเลือกเป็น Cadillac เอ็กซ์ วี นะครับคันนี้ลูกค้าชอบแบบว่าทรงที่มันดูโฉบเฉี่ยวดูดูเรียวดูเพียวกว่านะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูนิดนึงคันนี้ก็ใส่โช้คเป็นหน้า Queen Series โหลดด้วยนะครับแล้วก็ข้างหลังใส่เป็น Piggyback ปรับแปดนะฮะ สำหรับคำถามเรื่องเบรกนะครับที่หลายๆคน ตัดสินใจไม่ถูกว่าเอ๊ะจะเลือก Cadillac ดีหรือ Cayenne ดีอันนี้ก็เอาไว้เป็นช่วยในการตัดสินใจได้อีกในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องเบรกนะครับใครที่สนใจอยากจะอัปเกรดเบรกนะครับทางร้าน Auto Glam เนี่ยก็มีจัดจำหน่ายหลายแบรนด์ครับมี Brembo มี Nexzter ร้านสต็อปนะครับเอเลสนะครับถ้าเพื่อนๆมีรถรุ่นไหนนะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็ทักสอบถามมาได้หรือเม้นหน้าเพจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กับ อี พี เรื่องเบรกนะครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ก็ลากันอย่างนี้สวัสดีครับ